สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการหลอดไฟคำสั่งเสียง Sound light รายวิชา SU102 ศิลปากรสร้างสรรค์ ปีการศึกษา 2563 กลุ่ม SU2310 นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ระพีพันธ์ แก้วอ่อน ที่มาและความสำคัญนะครับ ในการทำโปรเจกต์ครั้งนี้ พวกเราทำภายใต้คอนเซปต์ LDK Learn Do It Keep Planning Learn คือการเรียนรู้จากอดีต Do It คือการลงมือทำในปัจจุบัน Keep Planning คือการวางแผนไปยังอนาคต ซึ่งในอดีตของเราเนี่ยมีการใช้แสงไฟจากธรรมชาติก็คือดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือจากการก่อกองไฟนั่นเอง จนมีนักวิทยาศาสตร์ชื่อโทมัส เอดิสัน ผู้ซึ่งเป็นนักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน ได้ประดิษฐ์หลอดไฟและจดสิทธิบัตรเป็นคนแรกของโลก และมีการพัฒนาจนมาถึงปัจจุบัน และในปัจจุบันนะครับ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ได้ เราจึงคิดหาวิธีเพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 โดยการลงมือทำโปรเจกต์หลอดไฟคำสั่งเสียงหรือ Sound light เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัส และลดการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 และทางคณะผู้จัดทำยังวางแผนไปยังอนาคตอีกนะครับ เนื่องจากอนาคตเนี่ยจะเข้าใกล้สังคมผู้สูงอายุ เนื่องจากเปอร์เซ็นต์การคลอดบุตรเนี่ยลดลงและจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยอาจอยู่คนเดียวเพียงลำพัง และมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ เราจึงเห็นว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยเหลือในตรงนี้ได้ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำโครงการหลอดไฟคำสั่งเสียง เพื่อตอบสนองความต้องการในอดีต แก้ไขในสถานการณ์ปัจจุบัน และวางแผนในอนาคตให้สะดวกสบายในการดำเนินชีวิตมากขึ้นครับ
อุปกรณ์ 1. Arduino Uno R3 เป็นบอร์ด Arduino ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากราคาไม่แพง ข้อมูลจำเพาะ ชิป IC Microcontroller ATmega 328 ใช้แรงดันไฟฟ้า 5 โวลต์ รองรับการจ่ายแรงดันไฟฟ้าที่แนะนำ 7-12 โวลต์ รองรับการจ่ายแรงดันไฟฟ้าที่จำกัด 6-20 โวลต์ พอร์ตดิจิตอล I/0 14 พอร์ต มี 6 พอร์ต PWM Output พอร์ต Analog Input 6 พอร์ต กระแสไฟที่ใช้จ่ายได้ในแต่ละพอร์ต 40 มิลลิแอมแปร์ กระแสไฟที่จ่ายได้ในพอร์ต 3.3 โวลต์ 50 มิลลิแอมแปร์ พื้นที่โปรแกรมภายใน 32 กิกะบิต พื้นที่โปรแกรม 500 บิต ใช้โดย Bootloader พื้นที่แรม 2 กิกะบิต พื้นที่หน่วยความจำถาวร EEPROM 1 กิกะบิต ความถี่คริสตัล 16 เมกะเฮิรตซ์ ขนาด 68.6 คูณ 53.4 มิลลิเมตร น้ำหนัก 25 กรัม 2. Arduino Uno Sensor Shield เวอร์ชัน 5.0 พัฒนามาจาก Arduino Sensor Shield เวอร์ชัน 4.0 พัฒนามาเพื่อให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น สามารถเสียบกับ Arduino Uno R3 และใช้งานได้ทันที ใช้งานง่าย เพียงแค่เสียบกับสายไฟจัมเปอร์ เหมาะสำหรับนักพัฒนาที่ยังไม่มีความรู้เรื่องการออกแบบวงจรมากมายนัก และไม่ต้องเสียบกับบอร์ดทดลอง เบดบอร์ด ให้ยุ่งยากโดย Arduino Sensor Shield เวอร์ชัน 5.0 รุ่นนี้ สามารถใช้กับโมดูลต่างๆ ได้ดังนี้ รองรับการใช้งาน IIC/I2C รองรับ Servo ได้หลายตัวโดยไม่จำเป็นต้องจัมป์สายเพิ่ม รองรับ Bluetooth Module รองรับ SD Card Module Ultrasonic Interface RS 232 12864 LCD Parallel Interface และ Serial Interface Digital I0 Port D0 ถึง D13 Analog I0 Port A0 ถึง A5 3. Microphone Sound Detection Sensor Module โมดูลเซ็นเซอร์เสียงใช้สำหรับตรวจจับเสียงดัง โดยหากมีเสียงดังเกินกว่าที่ได้ปรับตัวต้านทานไว้ Output จากช่อง Output จะได้เป็น Logic 1 หรือ High รองรับแรงดันไฟฟ้า 3.3 โวลต์ ถึง 5 โวลต์ สามารถติดตั้งได้ง่ายด้วยขนาดเพียง 3.2 คูณ 1.7 เซนติเมตร รายละเอียดอุปกรณ์ ใช้ตรวจจับความดังของเสียง สามารถปรับความไวในการตรวจจับได้ ใช้แรงดันไฟฟ้าตั้งแต่ 3.3 โวลต์ ถึง 5 โวลต์ ให้ Output แบบดิจิตอลเมื่อจับสัญญาณเสียงได้มากกว่าที่ตั้งเอาไว้ จะให้ Logic 1 มีรูยึดน็อตขนาด M3 สามารถติดตั้งได้ง่าย ขนาดเพียง 3.2 คูณ 1.7 เซนติเมตร 4. Robot Dry AC Light Dimmer Module โมดูลปรับความสว่างของหลอดไฟ 220 โวลต์ สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์ที่เป็นขดลวด เช่น เตารีด หลอดไฟแบบไส้ มอเตอร์ ฮีตเตอร์ รองรับอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้ากระแสสลับแรงดัน 100 โวลต์ ถึง 250 โวลต์ รองรับกระแสไฟฟ้าสูงสุด 16 แอมป์ ใช้การควบคุมมุมเฟส ทำให้สามารถควบคุมอุปกรณ์ได้ การใช้งานจะต้องใช้จับ Zero Crossing จากขา Z ถึง C แล้วหน่วงเวลาเพื่อควบคุมมุมเฟสโดยใช้ขา PWM รองรับแรงดันไฟฟ้า 3 โวลต์ ถึง 5 โวลต์ รายละเอียดอุปกรณ์ ใช้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า เพื่อควบคุมการทำงาน ควบคุมความร้อนของฮีตเตอร์ ควบคุมความสว่างของหลอดไฟ ควบคุมความเร็วของมอเตอร์ AC รองรับอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้า AC เท่านั้น ใช้ไตรแอดเบอร์ BTA16 รองรับการจ่ายกระแสไฟฟ้าสูงสุด 16 แอมแปร์ และแรงดันไฟฟ้าสูงสุด 600 โวลต์ ถึง 800 โวลต์ ใช้การทำงานแบบ Zero Crossing จับปลายคลื่นเพื่อหน่วงเวลาควบคุมมุมเฟส ขั้นตอนการต่อวงจร 1. ชิลด์ต่อกับ Arduino 2. ต่อชิลด์เข้ากับ Dimmer Module โดยใช้สายจัมป์สีเทาต่อเข้าที่ช่อง G กับช่องกาว สายสีแดงต่อเข้ากับ V กับ VCC สายสีเขียวต่อเข้ากับ 2 กับ Z ถึง C สายสีเหลืองต่อเข้ากับ 4 กับ PWM เชื่อม Dimmer Module กับอุปกรณ์ไฟฟ้า ไฟเข้าต่อเข้าช่องสีเขียว ไฟออกต่อเข้าช่องสีน้ำเงินไปยังหลอดไฟ 4. สายสีแดงต่อเข้ากับ VCC กับ V สายสีเทาต่อเข้ากับกาวกับ G สายสีเขียวต่อเข้ากับ Out กับ 5
สำหรับการใช้งานนะครับ เราจะใช้คำสั่งเสียงโดยการตบมือเป็นจังหวะ เราจะมีตั้งแต่ 1 ครั้ง 2 ครั้ง และก็ 3 ครั้งนะครับ โดยที่ 1 ครั้ง จะเป็นสัญญาณในการเปิดไฟนะครับ 100% 2 ครั้ง หลอดไฟจะหรี่อยู่ที่ 60% นะครับ 3 ครั้งจะอยู่ที่ 30% นะครับ และตบมืออีก 1 ครั้งจะเป็นการปิดครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ ขอบคุณครับ